สวัสดีครับ จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่าย มาอีกแล้วครับ เดินไปเดินมา เห็นมะยม มะยมดกๆนะครับ ดกครับตัวนี้ ก็เอามาให้ชมครับผม จะได้เข้าคอนเซปต์ว่า จิปาถะ Channel มีอะไรก็ถ่ายครับผมดูฮะดกมาก เพิ่งปลูกได้ไม่นานเองครับดูฮะน่าไปตำส้มเหลือเกินนะครับผม เดี๋ยวจะต้องตำส้มนะครับตำส้มถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันครับผมตำมะยมตำส้มมะยมแซ่บๆครับผมดูฮะเป็นก้อนๆดีฮะทางโน้นก็ดกนะครับ ก้อนๆนี้เหลือเกินครับผมมะยมมะยมมะยม ปลูกติดบ้านไว้ครับผมมะยม คนโบราณก็บอกเป็นไม้มงคลครับปลูกไว้หน้าบ้านครับ จะได้มีคนนิยมชมชื่นครับผมจะได้มีคนนิยมชมชื่นมะยม ต้นยอ ขนุน ไม้สัก ไม้มะขามนะครับ ถ้ามีบริเวณนะครับควรปลูกไว้บ้างครับโอเคครับผมพาชมแค่นี้แหละครับ เห็นดกดีก็เอามาให้ชมครับผม เดี๋ยวจะตำมะยมครับตำส้มมะยมแล้วจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับผม รอชมต่อไปนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ